อืม อ่ะฝนอินวันนี้
สวัสดีค่ะ นะคะ
แม่เนี่ย แต่เดียวนะ
สวัสดีค่ะในนามของเสกขเทวีพระมหาเทวีเจ้านะคะ เราจะออกแถลงการเรื่องโรคระบาดโควิดที่ 19 ในการนี้ถึงเวลาต้องมานั่งบัลลังก์ต่างทองว่าราชการที่เมืองทิพย์นะคะขอให้ข้าไทยทุกตัวทุกตนหรือเจ้านางฝ่ายในเจ้านางฝ่ายนอกนะคะที่เป็นเจ้านางของเมืองทิพย์ทุกคนจงพกแมสติดตัวอย่าลืมเดินทางไปไหนก็ให้ป้องกันตัวเองเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะอย่าลืมล้างมือด้วยเจลล้างมือนะคะแล้วก็กินร้อนช้อนกลางนั่นคือดีที่สุดของเมืองทิพย์นะคะในการนี้นะฝากไปถึงนะฝากไปถึงช่อง
อ่า อ่า YouTube
YouTube ด้วยเพราะเรามีช่องเป็น
อ่า
เรามีเป็นช่องของตัวเองแล้วคือช่องวีนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามพระมหาเทวีเจ้า
วีนภาษาไทยแล้วก็ขีด
นะคะ วีนเป็นภาษาไทยแล้วก็ขีดค่ะ
แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
นะคะฝากกดติดตามไว้ด้วย ใครอยากจะติดตามใครอยากจะคุยใครอยากจะอะไรก็คือ
โฟนอินวันนี้
ได้เลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มือ10 นิ้วของพระมหาเทวีเจ้า
อ่า
ฝากถึง ทุกคนนะคะทุกคนที่เข้ามาดูพระมหาเทวีเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำคลิปกับการรีวิวสินค้าขอบคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตากรุณาปราณีพระมหาเทวีเจ้าในการนี้นะคะเราจะมาทำการ รีวิวสินค้าลาเมอรี่นะคะยังมีอยู่เพราะฉะนั้นลาเมอรี่แบบกลางคืนก็โอเคนะคะนี่ค่ะแบบกลางวันแบบกลางคืนแบบกลางวันกล่องสีฟ้ากับกล่องสีเหลืองออกกล่องสีชมพูเพราะฉะนั้นสีฟ้าแบบกลางคืนสีชมพูแบบกลางวันใครที่ต้องการให้หน้ากระจ่างใสไร้สิวไร้ฝ้ากุดกระจุดด่างดำทั้งหมดทั้งสิ้นมี2ตัว
ชมพู สรรพคุณ อ่าโอเค
ลาเมอรี่แบบกลางคืนแบบกลางวันนะคะโอเคแล้วก็ต่อด้วยนะคะ
อ่า
G&N ก็คือคนที่หลับยากหลับไม่สนิทหลับแล้ว คือคิดมงคิดมากโอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะหลับเมื่อไหร่ฉันจะนั้นทำไมมันหลับยากหลับเย็นอย่าลืมนะคะ G&N ตัวนี้ทำให้คุณหลับสบายได้ทั้งคืนอย่าลืมนะคะถ้าคุณ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ยังไงก็คือเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็คือ
อืม
G&N ค่ะมัน
ช่วยให้หลับดี
ไม่มีสารเคมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ติดแบบยานอนหลับกรุณาทานค่ะ G&N
โอเค ซื้อได้ที่ไหน
นะคะปักหมุดไว้แล้วหน้าเพจน่ะเพราะฉะนั้น
หาซื้อไว้ที่หน้าเพจเลยนะเพราะโพสต์ไปแล้ว
ค่ะ โอเคต่อไป นะคะจะทำการโฟนอินนะคะใครอยากคุยอะไรใครอยากบรรยายอะไรเกี่ยวกับพระมหาเทวีเจ้าเริ่มโฟนอินนะบัดเดี๋ยวนี้
เออ เบอร์โทรหน้าเพจเบอร์โทรหน้าเพจนะคะ
เบอร์โทรหน้าเพจไปเลยเอาเร็วๆเบรกอีสัตว์วีนี้อะไร
อย่าวีน โอเค โอเค
เออ
<laughs> โอ้ยรีเออ
โอ้ย มาอีกแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องเปิดโฟนให้
กราบสวัสดีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ศิษย์เก้าคุ้มครองค่ะ
ค่ะว่าไงคะลูก
เออวันนี้ไม่ทำแกงเหลืองเหรอคะ
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยว วันอังคารค่ะเพราะว่าคุยกับอีทิพย์ไปแล้ว
เออ
นะคะวันอังคารแน่นอนค่ะสำหรับแกงเหลืองแกงใต้เป็นแกงต้นตำรับของเมืองทิพย์ค่ะ
ค่ะแล้วระหว่างแกงเหลืองกับฟันแม่อะไรเหลืองกว่ากันคะ
โอ้ย
เออ
ฟันกูสิคะเพราะว่าฟันกูอะเคลือบแกงเหลืองไว้ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
เฮ้อนะคะรักลูกๆนะคะขอบคุณค่ะ
เออ แล้ว
ค่ะ
เออโอ้ยน่ารัก
เออแบบนี้น่ารักเนี่ย
มีความสุขไงเออ
<laughs> เออ เจ๊อย่าวินนะ
อีกระเทยทำผม ออกมาอีกแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะไลฟ์สดอยู่ค่ะว่าไงคะเจ้าหลวง
เสียงเบา
แม่อยู่ที่ไหน
แม่อยู่ที่ไหน
เอา ก็อยู่คุ้มไงอยู่คุ้มอีทิพย์
นะ
คิดถึงแม่นะครับ
ค่ะคิดถึงลูกเช่นกันค่ะ
รู้แล้วครับ
เออรู้แล้วครับอ่า
โอเค นะคะขอให้มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
เออ
อย่าลืมนะปีใหม่นี้โควิดมันระบาดเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยป้องกันนะลูกนะ
ขอบคุณครับแม่
ค่ะโอเคค่ะ
อ่ะสายต่อไป
สายต่อไป โอ้ยมีความเสียงพร้อมกันมากเลยค่ะ
สุข เออโอเควันนี้
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ้าหลวง
โทรมาจากอำเภอสะบ้าย้อยใกล้ๆบ้านของพระมหาเทวีเจ้านะครับ
สบายโยยนี่สมุทรปราการ
โทรมาจากสบาย้อยเป็นไงบ้างคะ
อืม
ครับพอดีว่าอยากให้พระมหาเทวีเจ้ามาเที่ยวที่อำเภอสะบ้าย้อยบ้างครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะไปค่ะทำผมอีง้อ
ไม่เดี๋ยวหนูปิดไอ้นี้นี่
พระมหาเทวีเจ้าทานอะไรแล้วยังครับ
ยังไม่ได้ทานอะไรค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเสร็จจากภารกิจตรงนี้เดี๋ยวจะไปเสวยค่ะ
ทำไมพระมหาเทวีเจ้าไม่ตอบแชทผมบ้างอะครับ
ทำไมไม่ตอบแชท
ไม่ตอบแชทอะไรคะแชทแต่ฉันตอบทุกวันทุกคน
เออ
นะคะเจ้าหลวงฉันตอบให้อยู่นะคะ
ที่พระมหาเทวีเจ้าบอกรักทุกวันนะครับ
อ๋อ
ใครอ่ะ
ค่ะ บอกรักทุกวันก็คือบอกรักเจ้าไงเพราะเจ้าเป็นเจ้าหลวงของเมืองทิพย์
เออ
อ๋อแล้วเจ้าหลวงของเมืองทิพย์นี้มีวันละกี่คนนะครับ
มีวันละกี่คน
โอ๊ย จะมีวันละกี่คนก็มีคุณคนเดียวอะไรมากมาย
เออ
เออ ชอบขายขำกับฉันตลอดน่ะ
แล้วผมเห็นพระมหาเทวีเจ้าหาเจ้าหลวงทุกวันเลยอะครับ
เออ
โอ๊ยใครไปหาเจ้าหลวงฉันไม่เคยเสด็จหาเจ้าหลวงฝ่ายในองค์ใดเลย มีแต่เจ้าหลวงคนนี้แหละที่ว่า มีความจริงใจโทรมาบ่อยอ่ะ
เออ
ผมเพิ่งโทรวันนี้สายแรกนะครับ
สายแรก สายแรกแล้วที่คุยกันในแชทล่ะสายอะไรรู้ว่าขายขำขายโป๊ะ
โป๊ะ โป๊ะแล้ว
แหมอีดอกทองโป๊ะ
โอเคโอเคเออโอเค
แหม ทำตัวเยี่ยงไพร่อีดอกทองกูสอนไม่รู้จักจำ
โอเคแล้วอ่ะ
โอ โอเคครับเดี๋ยวค่อยทักไปนะครับ
จ้า
เออ
โอ้ยเจ้าหลวงด่ากูแล้วอีกแล้วค่ะ
เออจะหลวงหึงความสวย
โอเคว่าไงคะ
สวัสดีครับพระมหาเทวีเจ้าหรือเปล่าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเจ้าหลวง
อันนี้โทรมาจากเมืองพิจิตรนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเมืองพิจิตรโอ้เมืองเหนือ มีการใดๆจะคุยกับพระมหาเทวีเจ้าหรือ
อยากจะทราบว่าตอนนี้ น้องเฟิร์นสุขภาพร่างกายโอเคดีป่ะครับ
สุขภาพร่างกายดีอยู่ค่ะ
ไปไหนก็ระวังหน่อยนะครับช่วงนี้โควิดมันกำลังมานะ
ก็เหมือนกันเหมือนกันค่ะเหมือนกันเจ้าหลวงเพราะว่าฉะนั้น
ครับดูแลสุขภาพนะครับเป็นโควิดรีบดูแลด้วยนะครับ
ไม่ค่ะดูแลอย่างดี ค่ะเพราะฉะนั้นหัวเมืองทิพย์กับหัวเมืองพิจิตรมันก็ไม่ได้ต่างกันเพราะว่าเราก็กลัวโควิดด้วยกันนะลูกนะ
เออ
ใช่ครับเพราะว่าเราก็เป็น คนในเมืองทิพย์ด้วยกันเนาะ
ใช่
อืม
อย่าลืมว่าเมืองทิพย์
อยากจะให้พระมหาเทวีเจ้าช่วย ให้กำลังใจหน่อยครับพอดีเกรดกำลังจะออกครับไม่รู้ว่าจะได้เรียนต่อหรือเปล่า
โอเคไม่ว่า นะคะไม่ว่าลูกจะทำการอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องผลการเรียนขอให้มีผลการเรียนที่ปังๆแล้วก็อย่าลืมนะคะเป็นคนดีของเมืองทิพย์มีการเรียนที่ดีมีการศึกษาที่ดีก็คือ เมืองทิพย์ต้องการคนดีกลับมาพัฒนาเมืองทิพย์ค่ะ
ครับ ก็ผมจบแล้วผมจะมาพัฒนาเมืองทิพย์นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พระมหาเทวีเจ้าครับ
ไม่ค่ะ
อยากจะ ส่งแมสมาให้อะครับ
ได้ค่ะ
ผมส่งไลน์ไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับดูแลสุขภาพนะครับ
ค่ะโอเคค่ะอย่าลืมนะส่งมานะแมสน่ะ
ครับให้ทิป
<laughs>
โอเค
ด้วยนะครับ
โอเคส่งมันที่อยู่ของอีทิพย์ทัก
ให้ผมไปสี่กล่องนะครับ
โอเคทักแชททิพย์ไปนะ
โอเคครับ
จ้า
เออ
เออขอบคุณนะคะที่ว่าจะส่งแมสมาให้ขอบคุณค่ะ
เออ
เออขอบคุณนะไลฟ์สดนะคะ ต่อไปเริ่มอีกแล้ว
อย่าวิ่ง
เริ่มมาสอดอีกแล้วอีสัตว์นี้ ฮัลโหล อะไรเนี่ย
แม่ก็กดรับไปสิอ่ะ
ก็กูไม่รู้กูไม่เคยใช้โง่
ฮัลโหลครับ
ว่าไงคะเจ้าหลวง
ครับผม อันนี้เบอร์พระมหาเทวีเจ้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเบอร์ของอีทิพย์
อ๋อเป็นเบอร์น้องเฟิร์น สบายดีไหมครับ
โอ้ยสบายดีค่ะน้องเฟิร์น28สบายดีค่ะ
<laughs> ที
อืม่
เมืองทิพย์หนาวไหมครับ
หนาวไหมหนาว
ครับ
หนาวมากเพราะว่าฝนเพิ่งผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะลงมาอีก
อ๋อครับพระมหาเทวีเจ้าอย่าลืมใส่แมสนะครับตอนไปทำผมจะไปทำผม
ค่ะ ค่ะค่ะก็ใส่อยู่เพิ่งมาถอดตอนไลฟ์สดเมื่อกี้อะค่ะ
ใส่อยู่ถ้ากับไม่ใส่
อ๋อครับ
แหมอีดอกทอง มึงอะกล้วยใส่ตลอดไม่ใช่โง่ขายขำอีดอกนี้ หัวเราะน่ารักมากเลยเจ้าหลวงคนนี้
เออ
<laughs> ครับผม
อยู่หัวเมืองไหนคะทำไมเสียง
ดูดูแม่อยู่นะครับอยู่ใน
อยู่
เพจนะครับตอนนี้เป็นแฟนตัวยงในเพจ
โอเคโอเคโอเคขอให้เป็นแฟนตัวยงตลอดไปขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
นะคะโอเคค่ะ ลามารี่ใช้ดีมากเนาะดูแต่หน้ากระจ่างเลยเนี่ย
อ่ะแนะนำแนะนำลาเมลี่เลย
จริงๆ นะคะ ลามารี่เนี่ยใช้ดีมากเลยนะดูได้เลยผิวสัมผัสได้เลยเมื่อก่อนมันกล้านเนี่ยแต่ว่า
ผิวขาวขึ้นไหมแม่รู้สึกขาวขึ้นไหม
เออ มีความกระจ่างใสขึ้นนะ
เออ
เออดูสิ รูขุนขนอะไรเนียนเนียนเนียนดีอะ
เนียนกระชับ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
แม่อยากปรึกษาเรื่องความรักอะ
โอ้ย ความรักอะไรอีกล่ะลูกอีทองพญา
เอออ่ะคุย เออ
ผัวหนูบอกว่าต้องให้หนูไปยืดผมเหมือนแม่เขาถึงจะรับ
โอ้ยท่านั้นก็มาที่อีทิพย์เลยค่ะ
มันไกลไปไหม
เออ
มันไกลไปเธอต้องมาจ้ะผัวเธอจะได้ปุริเยกับเธอ
เออ
ผัวไม่โปรลีเยกับหนูนานแล้วว่าแม่
เออแม่คุย
เออเพราะฉะนั้นมาเลยค่ะลูกทำผมน่ะมันจะได้ปังๆหนีบช่อเล็กๆทุกวันไง
อยากสวยเหมือนน้องเฟิร์นแล้ว
โอเคค่ะน้องเฟิร์น28นะคะจำไม่ด
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องเฟิร์น
ี โอเคค่ะผ่าน
FC แม่ตลอดไปค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะอุ้ยน่ารักมากลูกสาวฉัน ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบผี
อ๋อไปที่อื่นค่ะนะคะ เออไปขายขำขายลำไยที่อื่น
เออ
อืม โอ้ย เงียบ เอาต่อไป
แม่ปิดเครื่องไง
ไหน อ้าวอะไรอ่ะ ฮัลโหลผ่านก่อน หัวเราะมากเกินไป
เออ
เออ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
จ้าว่าไงคะ
ใช่น้องเฟิร์นไหมคะ
ค่ะน้องเฟิร์น28ค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังเลยค่ะน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เออเพลงอะไรดี
เพลงอะไรดีอะคะ
เอาเพลงคุณลำไยก็ได้ค่ะ
อ่าโอเค ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำใหญ่นะเก็บเอาไว้ที่ใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทำไปและไม่เรียกลำไยทำไมแล้วนะ
อุ๊ย
หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนะ
หรือเห็นฉัน เป็นคนบ้านนอกของ
ไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไยโอเคค่ะ
เรียกคุณลำไย
ขอบคุณค่ะพี่เฟิร์น
จ้า สวัสดีค่ะน้องต่อไปเลยค่ะ สายต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายขำ
เขาไม่ได้ขายคำแบบมึงหรอกยงโง่ ฮัลโหล อืม
สายไม่ใช่แม่สายมันซ้อนคันไม่ใช่เย็นๆเพราะเหมือนว่าสายมันพันกันน่ะเพราะคนโทรมาเยอะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะเจ้าหลวง
รักแม่ที่สุดเลยครับ
รักลูกเหมือนกันค่ะ
FC แม่นะครับผม
อ๋อแม่ก็ รักลูกเหมือนกันค่ะเจ้าหลวง
อยากไปหาแม่เลยครับ
ออกมาเลยค่ะ
เอ อมานอนมั่นเธอ
เออชอบโกหกทำไมนะ
ผมรอกินแกงส้มแม่อยู่ครับ
อ๋อถ้ามาเดี๋ยวจะทำให้ทานเดี๋ยววันพรุ่งนี้แหละอีกที่มันว่างเดี๋ยวจะได้ไปไลฟ์สดกัน
ครับรักแม่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปเลยค่ะเออจริงนะ FC ดูสินะ
เออ เออ
เรื่องอื่นไว้ก่อนเดี๋ยวดูหน้าพระมหาเทวีเจ้าเมื่อก่อนรูขุนขนเนี่ยมันจะกว้างแต่ตอนนี้ดูได้เลย
เออ เพราะว่าอ่ะ
นะคะ ใช้ลามารีดีจริงๆแล้วก็การไลฟ์สดเมื่อก่อนเห็นไหม
เออสวยอยู่แม่โอเค
เออนี่ขนาดหน้าสดนะ
เออ สวยอยู่ค่ะโอเคโอเคอ่ะ
อ้าว นี่ผม ฮัลโหล
แม่
สวัสดีค่ะ
แม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
เพลงอะไรคะ
รักพี่ไข่นุ้ย
โอเคแล้วพี่ไข่หนุ่ยมาอีกแล้ว ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนุ่ย รักพี่ไข่หนุ่ยคนเดียวนะพี่ พี่มานพี่หมูก็โจก็ช่วงพี่เท่งพี่หลวงบางล้อบางลีหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ โอเคโอ้ยหัวเราะฉัน
ผู้ชายหัวเราะโอเคแม่คุย
อีกระเทยหุบปากหน่อย
โอ้ยอีเดี๋ยวผู้ชายหัวเราะอ่ะแม่ โอ้ยตายแล้วผู้ชายหัวเราะ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ พานก่อนตะขนัน
เออไข่ข้าม ผู้ชายหัวเราะแม่เป็นไงอย่างแม่โป๊ะแล้วนะหนูจะบอกให้นะ
กูไม่โป๊ะค่ะกูชอบขายขำ
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพระมหาเทวีเจ้าครับพระนางพุ่มทอง99พุ่มทองนะครับ
เออ
ว่าไงคะนี่ผม
แม่ครับผมเป็น FC แม่นะครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นแฟนตัวยงแม่ครับแม่ครับปีใหม่ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ
โอ้ยเป็นแฟนตัวยงเยอะมากขอบคุณค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 6,000 คนนะคะ 6,000 คนในไลฟ์สดของพระมหาเทวีเจ้าขอบคุณค่ะนะคะเราสนุกกันไปบ้างหัวเราะกันไปบ้างคลายเครียดกันไปบ้างฉันจะเป็นคนที่ว่า ทำให้ทุกคนที่เครียดไปน่ะก็คือได้กลับมาหัวเราะได้ยิ้มได้นะลูกนะ
แม่ครับดีใจมากเลยครับโทรติดยากมากครับ
โอเคค่ะแม่ก็ดีใจนะคะที่ลูกโทรมาหาแม่
อยู่จังหวัดอะไรถามดู
ผมจากหัวเมืองนะครับอยู่ลพบุรีนะครับ
โอ้ยหัวเมืองลพบุรี
ลพบุรี เขาพระสุเมนไงใช่ไหม
โอ้ยขอพระสุเมรุเยี่ยมสิอีโง่
ที่ว่ามีลิงอ่ะแม่
ไม่ใช่พระปรางสามยอด
ใช่ครับ
เอ
ควาย
อ โอเค
โอ้ยอีทิพย์นี่โง่จริงๆเรียนประวัติศาสตร์ใครสอนมันเนี่ย
แม่ครับรักแม่นะครับ
โอเคค่ะลูกต่อไปค่ะ
เออ
หนีบให้มันดีๆมึงดูชอบผมมั่งไม่ใช่ห่วงจะเล่น อย่าเล่นนะมันเยอะอีทิพย์
โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่
ว่าไงคะ
เออ
แม่ ชอบแม่มาก
อืม เออโอเค
เออแม่รีบวางทีโอ๊ยแหมเวลากระเทยโทรมารีบวางพอเจ้าหลวงแม่อย่าวีนโอเค
มึงหยุดกูให้เขาโทรมาใหม่
เออเวลาเจ้าหลวงโทรมาอวยพรแล้วอวยพรอีกไม่ยอมจบ
สวัสดีค่ะ อ้าว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง มันรีเลย์แม่
ไม่ใช่ดีเลยแหละ
ทำไมอ่ะ
มันวางสายไงง้ออีเนี่ย ขายคำกับชะนี
<laughs>
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
ใช่พระมหาเทวีเจ้าหรือเปล่าครับ
ค่ะพระมหาเทวีเจ้าพระนางพุ่มทอง19พุ่มทอง
คือแม่เต้นวันนั้นน่ะน่ารักมากเลยนะครับ
เต้นเออเต้นมัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ก็เต้นอีกจ้า
เออ
อะไรที่เป็นความสุขของลูกๆแม่จะทำค่ะแม่ให้สัญญาไว้เลย
ขอบคุณครับ แม่เต้นแล้วเหมือนทำกายภาพบำบัดเลยครับ
เออ โอ้ยตายแล้วลูก
วาย
แม่ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะโอเคผ่านก่อน
<laughs> วายแม่แล้วผู้ชายบ้างไหนเมื่อกี้
ทำกายภาพบำบัดไง
<laughs>
โอเคสวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วว่าไงคะ
แม่ใจเย็นๆสายมันซ้อนกันแม
เห็นไหม ไม่ได้สายซ้อนค่ะ
่ เขาตั้งใจโทรแหละแม่อย่าวีน
เอาโอเคต่อไป
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะว่าไงคะ อย่าให้มันมากเกิน
คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ที่นั่นฝนตกไหมครับคุณแม่
ที่นี่เหรอคะที่นี่ไม่ตอกค่ะพูดภาษาเมืองทิพย์มัง
อ๋อคุณแม่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดอะไรอยู่เมืองทิพย์ค่ะ
อ๋อครับผม ไม่น่าแต่สวยมากเลย
โอเค โอเคค่ะ
เออ
คุณแม่อวยพรให้ปีใหม่หน่อยครับ
ค่ะข้ออวยพรอำนาจ ขอให้บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองทิพย์พี่ล่วงเมืองทิพย์จงคุมพิทักษ์รักษาหลูข้องแม่เจริญเจริญนะคะทำการใดๆก็ขอให้มีความปังรุ่งโรจน์ตลอดปีค่ะลูกค้า
เออ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะแม่เอ้ยเสียงหวานลูกชาย
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
ว่าไงคะ
อวยพรปีใหม่หน่อยครับแม่
ค่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าทำการทำงานอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ปังปังรุ่งโรจน์ตลอดปีค่ะลูก
อืม
ช่วงนี้แม่เป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
อ๋อครับครับ
โอเคค่ะลูก นะคะอีกสองสายสุดท้าย
แล้วก็
นะคะอีกสองสายสุดท้าย
เต้นรักพี่ไข่นุ้ยหนึ่งแมทนะ
ไม่ค่อยเต้นอีก
อืมเมื่อกี้บอก
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชายแล้วว่าจะเต้นให้ดู
ใช่น้องเฟิร์น28ไหมครับ
ใช่ค่ะน้องเฟิร์น28ค่ะ
พอดีว่าผมเพิ่งอกหักมาอยากให้แม่แบบว่าช่วยปลอบอะครับ
ค่ะถ้าออกฮักมาจากที่ไหนว่าออกแม่คนนี้นะคะยังรอลูกเสมอนะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
รักแม่นะครับ
ค่ะ เอาอีกสายหนึ่งเอาโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม
ไหว้สาครับแม่
ไว้สาค่ะ เนี่ยหนีบผมให้มันวุ้มตรงนี้อ่ะให้มันเข้ากับรูปหน้า
ติดตามแม่อยู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
คุณแม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
เออนั่นแหละ ร้องเพลงไปแล้วค่ะเมื่อกี้ เจ็บคอแล้วค่ะ
อันนี้โทรจากหัวเมืองลำปางนะครับ
โอ้ยมาจากหัวเมืองม้า
เออ
นะคะรถม้า โอ้ยตายแล้วเปิดกล้องมาด้วยโอ้ย แจ่มมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนลูกๆฉันอยู่ไหนเนี่ยเปิดกล้องฉันมาแล้วเนี่ย
สวยอยู่เออสวยอยู่ในแม่นาวันนี้นะ
โอเคเออโอเค อืม
สวยอยู่
อ่ะขอจบโฟนอินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยนะคะเนี่ย
เออ ลาบรี
ไม่ใช่จะว่าแบบโน้นแบบนี้นะก็คือเมื่อก่อนหน้าพระมหาเทวีเจ้าน่ะไม่กระจ่างใสเลยนะคะไม่กระจ่างใสเลยแต่พอว่าใส่ใช้2-3 ครั้งเห็นไหมลาเบอรี่ของเขาดีจริงๆนะ
และตอนนี้ล่ะ
เนี่ยแบบกลางคืนแบบกลางวันดีมากเลยกระจ่างใสเห็นไหมเนี่ย
และตอนนี้คือกระจ่างใส
ดู กระจ่างใสดีเห็นไหม เนี่ยผิวเนี่ยรูขุมขนเล็กลงไปเลยค่ะ
อ่ะแล้ว
นะคะแล้วก็ทำให้รูขุมขนเราเนี่ยเล็กลงแล้วก็ทำให้หน้าเรียบเนียนนี่ค่ะลาเบอรี่เพราะฉะนั้นใช้ได้เลยค่ะ FC แม่หญิงลีขอบอกขอบคุณค่ะนะคะบ๊ายบายในการจบไลฟ์ครั้งนี้ขอให้ทั้งหมดทั้งสิ้นจงมีความสุขความเจริญคิดการอันใดก็สมความปรารถนาห่างไกลจากโควิดที่19สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
โอ้ยตายแล้ว 6,000 กว่า ตายแล้วบ๊ายบาย